โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับพี่ก็จะมาสอนรับท่าทางฟรีๆนั่นเองนะครับใครที่อยากได้ท่าทางฟรีๆก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวในส่วนกิจกรรมสายฟรีนะครับผมในส่วนที่จะอัปเดตเข้ามา patch หน้านั่นเองนะครับบอกเลยว่าได้รับฟรีๆนั่นเองนะครับจะเป็นท่าทางอะไรมาเรามาดูกันแต่ก่อนจะไปดูเนี่ยเดี๋ยวพี่พามาดูกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่กันก่อนนะครับก็จะเป็นร้านค้าความมืดร้านค้าลดราคาตรงนี้นะครับผมใครได้กี่เปอร์เซ็นต์คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมก็จะเป็นร้านค้าลดราคาชุดใหม่นะครับนี่พี่พามาดูนะเอ่อชุดแรกก็จะเป็นชุดนี้อ่าแล้วก็อันนี้ชุดเก่าหรือเปล่านะครับแล้วก็จะมีชุดนี้ใน อย่างเท่นะครับผมแล้วก็อันนี้ มันต้องสลับอะมาเดี๋ยวพี่สลับเลยละกันสีเพชรเพื่อจะเปิด ปึ๊บโอเคแล้วก็ดู อ่าก็จะเป็นชุดนี้แต่พี่มีแล้วนะครับชุดเนี้ยนะครับนี่โอ้โหทรงผมอย่างเท่นะครับผมดูดิ โอ้โหเอาจัดเอาจัดนะครับแยกออกเป็นห้าส่วนด้วยกันไอ้หกส่วนด้วยกันมีเสื้อกางเกงรองเท้านะครับผมทรงผมแมสปิดปากแล้วก็ลายเพนตานั่นเองนะครับ เท่จัดเลยนะครับสำหรับชุดผู้ชายนะครับคือชุดนี้เนี่ย พี่ได้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะพี่ต้องใช้เพชรนะครับผมให้ครบหกร้อยเพชรจะสามารถซื้อชุดนี้ได้ในราคา สี่ร้อยสิบเก้า เพชรนั่นเองนะครับจากราคาเต็มเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวพี่ขอซื้อตั๋วไว้ก่อนนะเพราะว่ามันค่อนข้างคุ้มนะ นะครับมันค่อนข้างคุ้มเลยนะครับโอเคซื้อตั๋วไว้ละกันนะครับนี่ซื้อตั๋วพวกนี้ไว้ เต็มแม็กไปเลยนะครับโอเคแล้วก็อันนี้ ปั๊บ โอเค เฮ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ปั๊บ ได้เท่าไหร่เอ่ยได้อีกแปดโอเคแล้วก็สลับมันมีอีกปะนี่ไงมีอีก โอ้ยเราต้องดองตั๋วไว้เยอะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้สอง สองร้อยสิบเพชร แล้วก็เดี๋ยวพี่เอ้ยเดี๋ยว ซื้อไว้หมดแล้วกันนะครับอย่างละสองร้อยสิบเพชรอันนี้อีก สองร้อยสิบเพชรครับได้สิบได้สิบใบนะครับนี่เห็นไหมมันจำกัดแค่นี้นะครับผม เพราะว่ามันมีสิทธิ์จำกัดแค่นี้เองนะครับผมก็ใครที่อยากได้อะไรก็สามารถซื้อได้นะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับว่า ได้ส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมแล้วก็สำหรับอีกกิจกรรมนึงก็เป็นกิจกรรม Top Up นะครับก็คือเติมครบ สองเก้าเก้านะครับจะได้รับในส่วนคู่หูตัวใหม่นะครับนี่น้องหลามนะครับแล้วก็จะมี skin คู่หูนะครับนี่นะครับแล้วก็จะมีท่าทางคู่หูนี่ ท่าทางโชว์เหนือนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็สำหรับอีกกิจกรรมหนึ่งสำหรับ Top Up เนี่ยก็จะเป็นเติมครบเก้าเก้านะครับผมได้รับ skin ปืนถาวรนั่นเองนะครับแล้วก็มีอะไรอีกเดี๋ยวพี่ขอดูในร้านค้าก่อนนะสำหรับกิจกรรมใหม่แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับเป็นร้านค้าเอ้ยอันเดียวกันหรือเปล่าอ๋อ นึกว่าเป็นกล่องอันนั้นนะครับอ่าเดี๋ยวพี่ดูก่อนอ๋อมันมีกล่องอยู่ข้างในด้วยนะครับพี่ลืมบอกนะครับเป็นกล่องอันเนี้ยกล่องอะไรนะ ปึ๊บปึ๊บนี่ไง กล่องแรมเพจนะครับกล่องแรมเพจกล่องแรมเพจนะครับผมโอ้โหเหลือสิบเจ็ดเพชรโคตรถูกนะครับผมจากราคาปกติห้าสิบเพชรนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้แหละคร่าวๆสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่ขอพาวาไปเซิร์ฟ advance กันก่อนนะครับผมว่าท่าทางฟรีๆเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวพี่พามาดูกันเลยนะครับผมไปเราไปดู Free Fire Advance ก็คือจะอยู่ในส่วนตรงนี้เดี๋ยวพี่ออกไปอันแรกก่อน นะครับอ่ะอันนี้หน้าแรกหน้าล็อบบี้เลยนะครับผมก็คือมันจะอยู่ในส่วน โหมด Craftland ตรงนี้นะครับนี่กดเข้าไปโหมด Craftland ใช่ปะ มันก็จะอยู่ในส่วนค่าประสบการณ์นะครับผมเรากดเข้าไปตรงตรงที่สีเขียวตรงนี้ตึ๊บอ่ามันจะเด้งมาแบบนี้นะครับผมก็คือนะครับผมรางวัลเนี่ยก็จะอยู่ข้างล่างตรงนี้เห็นไหมเต็มเลยนะครับผมมันรับยังไงครับผมก็คือ นะครับค่าประสบการณ์เนี่ยนะครับผมจะได้โดยการออกแบบแผนที่และมีคนถูกใจนะครับและลงเล่นเกมในโหมด Craftland นะครับก็จะได้ค่าประสบการณ์เช่นเดียวกันนั่นเองหมายความว่าเราต้องสร้างโหมด Craftland นะครับให้คนมากดไลค์ให้คนมาเล่น นะครับทีนี้ถ้าเราผ่านเลเวลผ่านยังไงผ่านค่าประสบการณ์นะครับตาม rank ตามนี้เห็นไหมมันจะเลื่อนไปเรื่อยเรื่อยเห็นไหมนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่จะพามาดูอันแรกนะครับก็จะเป็นมือใหม่นะครับอันที่สองคือคนช่างฝันหนึ่งนะครับคนช่างฝันสองคนช่างฝันสามแล้วก็สถาปนิกสองสถาปนิก เอ้ยทำไมมาซ้ำกันนะ อ๋อสถาปนิกหนึ่งดาวสถาปนิกสองดาวสามดาวนะครับแล้วก็สุดยอดนักสร้างหนึ่งดาวสองดาวสามดาวนั่นเองนะครับทีนี้ของรางวัลมีอะไรบ้างนะครับผม คนช่างฝันเนี่ยก็คือมีแค่ตั๋วนะครับผมแล้วก็คนช่างฝันสอง สองดาวเนี่ยก็คือจะมีล่มนะครับ skin ล่มแล้วก็เหรียญโกนะครับ หนึ่งพัน เหรียญคนช่างฝันสาม สามดาวเนี่ยก็คือจะเป็นตานะครับ อ่าตาตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้น่าจะยัง bug อยู่หรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะต้องรอเข้าเซิร์ฟหลักนะครับผมแล้วก็สาสาสถาปนิกหนึ่งดาวนะครับก็จะมีท่าทางตัวนี้ด้วยนะครับนี่นะครับผมไม่รู้ว่าอันเดียวกันหรือเปล่านะแต่ว่าอันนี้มันแถบสีทองนะครับสีสีเหลืองนะแต่อันนี้เป็นสีม่วงนะครับแต่ว่าเหมือนท่าทางเดียวกันนะแต่ว่าพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวต้องรอเข้าเซิร์ฟหลักนะแต่เป็นท่าทางนะเนี่ย นะหรือว่าไม่ใช่วะท่าทางนะถ้าเป็นแบบนี้มาต้องยังไงก็ต้องเป็นท่าทางนะครับผมเห็นไหมนะครับสถาปนิกหนึ่งดาวก็คือจะรับท่าทางไปนะครับแล้วก็สถาปนิกสองดาวนะครับจะได้รับ skin ปืน ยู เอ็ม พี ถาวรนะครับตอนนี้ยังไม่ขึ้น skin มานะน่าจะยัง bug อยู่นะครับต้องรอเข้าเซิร์ฟนะครับผมเนาะ skin ยังไม่มาน่าจะเป็น skin ตามรูปนี้แหละนะครับแล้วก็จะมีตั๋วนั่นเอง นะครับแล้วก็สถาปนิกสามดาวก็จะรับเป็นน่าจะรูปปั้นว่าเอ้ยกล่องศพกล่องศพนะครับนี่ สัญลักษณ์กล่องศพนะครับอ่ากล่องรวบรวมจินตนาการนั่นเองโอ้ชื่ออย่างเท่เลยพร้อมเหรียญโกย สี่พัน เหรียญนะครับผมแล้วก็ สุดยอดนักสร้างหนึ่งดาวนะครับได้รับ airboard นะครับนี่ airboard ฟรีแล้วก็เหรียญโกง หกพัน เหรียญนะครับแล้วก็สุดยอดนักสร้างนะครับสองดาวได้รับเป็นอ่าตรงนี้นะครับตานะครับอ่าตาประจำตาประจำสัญลักษณ์นั่นเองนะครับผมสำหรับบท Craftland นั่นเองนะครับส่วนอันนี้เนี่ย ไม่แน่ใจว่าเป็นตาหรือว่ารูปรูปเอ่อรูปโปรไฟล์นะครับเนี่ยปะมันเด้งแบบเนี้ยน่าจะเป็นรูปโปรไฟล์หรือเปล่ามันน่าจะติดบั๊กอยู่นะครับแต่ว่ารูปมันซ้ำกันไงนะครับแล้วก็สุดยอดนักสร้างสามดาวเนี่ยก็คือจะรับท่าทางนะครับนี่แถบส้มด้วยนะครับแล้วก็จะมีเหรียญโก หนึ่งหมื่น เหรียญด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นท่าทางฟรีๆเลยนะครับในส่วนโหมด Craft Land patch หน้านั่นเองก็ต้องรอกันได้เลยแล้วก็อัปเดตเข้ามาใหม่ก็จะเป็นบัตรเขียวด้วยนะครับนี่ นะครับบัตรเขียวก็จะเป็นบัตรสิทธิ์ฟรีนะครับผมสิทธิ์ฟรีเลยนะครับไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงเดี๋ยวต้องรอ gm มารีวิวในส่วน patch หน้าแล้วกันนะครับในส่วนนี้พี่ก็นำข้อมูลมาบอกคร่าวๆนะครับว่า ในส่วนของรางวัลเนี่ยก็จะมีท่าทางฟรีนั่นเองนะครับผมประมาณนี้แหละนะครับตอนนี้มันไม่รู้ว่ามันสร้างแผนที่ได้หรือเปล่านะครับน่าจะได้หรือเปล่าเนี่ยพี่ไม่แน่ใจเห็นปะแต่ว่าไม่น่าจะมีคนเล่นหรอกเพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟ advance นั่นเองนะครับผมเราก็จะเปลี่ยนรูปแบบใหม่ไหมสวยกว่าเดิมเลยนะครับนี่ นะครับเดี๋ยวพี่มารีวิวอีกทีนึงว่าสร้างยังไงให้ได้บัตร ให้ได้ท่าทางฟรีนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ส่วนอัปเดตอย่างอื่นก็มีหลากหลายเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครใหม่นะครับตัวละครใหม่ก็จะเป็นตัวละครนี้นี่เลยนะครับผมอ่า skill ก็ตามนี้ อ่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวละครจัสตินหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะครับแล้วก็จะมีตัวละครผู้หญิงนะครับผมตอนนี้รายละเอียดยังไม่ออกมานะครับแต่ว่า skill โคตรโกงเลยนะครับผมสามารถเจาะไอวอลได้ด้วยโอ้โหโกงจัดๆเลยนะครับผมแล้วก็จะมีทางด้าน skin ปืนนะครับ skin ปืนเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ skin ปืน เอฟ เอ็ม จี นั่นเองนะครับเป็น skin ปืนตัวนี้นี่นะครับผมอ่าบิซอนนั่นเองนะครับโหบอกเลยว่าแรงถีบโคตรแรงนะครับผมเนี่ย <laughs> แรงถีบนี่กระเด็นเลยนะครับผมนะ แต่เสียงปืนนุ่มดีนะครับพี่รีวิวไปใน TikTok แล้วนะครับใครที่อยากดูก็สามารถเข้าไปดูใน TikTok ได้เลยนะครับผมเนาะโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มาสอนประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ